ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง ความรู้เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เปลี่ยนอนาคตได้ ขอต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่แค่ให้คำตอบ แต่ชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม คุณเคยเป็นไหมครับ ลองจินตนาการตามผมนะ คุณกำลังนั่งอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งเจ้าประจำ วันนี้อากาศดีเลยสั่งกระเพราหมูสับแบบเผ็ดๆมาหนึ่งจาน ข้าวสวยร้อนๆ โปะด้วยไข่ดาวเยิ้มๆ คำแรกที่ตักเข้าปาก ทุกอย่างยังดูปกติ แต่พอเริ่มเคี้ยวไปได้สักพัก ความรู้สึกนั้นก็เริ่มคืบคลานเข้ามา มันไม่ใช่รสชาติ แต่มันคือ ความซู่ซ่าที่เริ่มต้นจากปลายลิ้น ก่อนจะแผ่ขยายไปทั่วทั้งกระพุ้งแก้ม ริมฝีปากเริ่มรู้สึกตึงๆ ชาๆ เหมือนมีเข็มเล็กๆ นับพันเล่มมาทิ่มอยู่ คุณเริ่มหายใจแรงขึ้น หน้าผากเริ่มมีเหงื่อซึมออกมาเม็ดเล็กๆ และก่อนที่คุณจะรู้ตัว จมูกของคุณก็เริ่มไม่เป็นใจ น้ำมูกใสๆเริ่มไหลออกมา จนต้องรีบคว้าทิชชู่มาซับแทบไม่ทัน บางคนอาจจะหนักกว่านั้นคือ น้ำตาเริ่มคลอหน่วย หน้าแดงก่ำเหมือนคนดื่มเหล้ามา นี่เป็นเพียงแค่มื้อเที่ยงธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง ปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องที่ธรรมดาและคุ้นเคยสำหรับคนไทย และอีกหลายวัฒนธรรมทั่วโลก แต่เคยสงสัยไหมครับว่ากลไกเบื้องหลังมันคืออะไร ทำไมการกินอาหารที่มีรสเผ็ดจานหนึ่งถึงสามารถทำให้ร่างกายของเราเกิดปฏิกิริยารุนแรงได้ ราวกับกำลังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ฉุกเฉินครั้งใหญ่ ทั้งๆที่มันเป็นเพียงแค่พริกไม่กี่เม็ดเท่านั้นเอง วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับว่า จริง ๆ แล้วร่างกายเรากำลังพยายามจะบอกอะไร หรือบางทีสมองของเราอาจจะกำลังโดนหลอกครั้งสำคัญอยู่ก็เป็นได้ เพื่อจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ เราต้องมารู้จักกับตัวการสำคัญกันก่อนครับ เขามีชื่อว่าแคปไซซินครับ แคปไซซินคือสารประกอบทางเคมีที่พบได้ในพริกทุกชนิด เป็นตัวที่ให้ความเผ็ดร้อนทั้งหมดที่เราสัมผัสได้ แต่สิ่งแรกที่เราต้องปรับความเข้าใจกันใหม่เลยก็คือ ความเผ็ดนั้นไม่ใช่รสชาตินะครับ เวลาเราพูดถึงรสชาติพื้นฐานที่ลิ้นของเรารับรู้ได้เนี่ย มันจะมีอยู่ ห้า อย่าง คือหวาน เปรี้ยว เค็ม ขม และอูมามิ หรือรสกลมกล่อม แต่ไม่มีความเผ็ดอยู่ในนั้นเลย นั่นก็เพราะว่า ลิ้นของเราไม่ได้ใช้ปุ่มรับรสในการประมวลผลความเผ็ด แต่ความเผ็ดนั้นครับแท้จริงแล้วคือสัญญาณของความเจ็บปวดและความร้อนครับ ในร่างกายของเรา โดยเฉพาะบริเวณเยื่อบุต่างๆ เช่นในปาก บนลิ้น หรือแม้กระทั่งบนผิวหนัง จะมีโปรตีนชนิดหนึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับอันตราย มันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า ที อาร์ วี พี วัน หรือชื่อเต็มๆคือ Transient Receptor Potential Vanilloid วัน ชื่ออาจจะยาวและฟังดูซับซ้อน แต่หน้าที่ของมันง่ายมากครับ ลองนึกว่ามันคือยามประจำร่างกายของเรา ยามคนนี้จะคอยตรวจจับอยู่ สอง อย่างหลักๆ คือ หนึ่ง ความร้อนที่สูงเกินไป คืออุณหภูมิที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสขึ้นไป ซึ่งเป็นระดับที่อาจจะทำให้เซลล์ผิวหนังของเราเสียหายได้ และ สอง ความเจ็บปวดจากการเสียดสี หรือการบาดเจ็บทางกายภาพ เมื่อไหร่ก็ตามที่ยาม ที อาร์ วี พี วัน ตรวจเจอสิ่งเหล่านี้ มันจะรีบส่งสัญญาณเตือนภัยตรงไปยังสมองทันที ว่าเจ้านายครับ ตรงนี้มีอันตราย เนื้อเยื่อกำลังจะถูกทำลาย นี่คือเหตุผลที่เรากระตุกมือกลับทันทีที่เผลอไปแตะหม้อร้อนๆโดยไม่ต้องคิดเลยครับ มันคือปฏิกิริยาป้องกันตัวอัตโนมัติ ทีนี้ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ครับ เจ้าสารแคปไซซินในพริกเนี่ยมีโครงสร้างโมเลกุลที่ถูกออกแบบมาอย่างพอดิบพอดี ราวกับเป็นลูกกุญแจที่ทำมาเพื่อไขแม่กุญแจที่ชื่อ ที อาร์ วี พี วัน โดยเฉพาะ เมื่อเรากินพริกเข้าไป โมเลกุลของแคปไซซินจะเข้าไปจับกับตัวรับ ที อาร์ วี พี วัน ในปากของเรา ทันทีที่มันเข้าไปจับ มันก็ทำการหลอกเซ็นเซอร์ของเราครับ มันไปกระตุ้นให้ยาม ที อาร์ วี พี วัน ทำงาน ทั้งๆที่ในปากของเราไม่ได้มีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียสเลย และก็ไม่ได้มีแผลอะไรด้วย แต่มันส่งสัญญาณลวงไปยังสมองว่าไฟไหม้ ในปากกำลังไฟไหม้ มีการบาดเจ็บรุนแรงเกิดขึ้น มันคือการส่งสัญญาณเตือนภัยเท็จ หรือ false alarm ในระดับบีชีวเคมีนั่นเอง เมื่อสมองซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการกลางของร่างกาย ได้รับสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดเช่นนี้ มันไม่มีเวลามานั่งคิดวิเคราะห์หรอกครับว่าสัญญาณนี้จริงหรือหลอก เพราะหน้าที่หลักของสมองคือการเอาชีวิตรอด มันจึงยึดหลักปลอดภัยไว้ก่อน หรือ better safe than sorry และสั่งการให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะฉุกเฉินทันที เพื่อรับมือกับไฟไหม้ที่ไม่มีอยู่จริง และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของอาการทั้งหมดที่เราเจอกัน อย่างแรกเลยที่สมองจะสั่งการก็คือ ระบายความร้อนออกจากร่างกายโดยด่วน วิธีที่ได้ผลที่สุดในการระบายความร้อนก็คือการนำความร้อนจากแกนกลางลำตัว มาสู่ผิวหนังให้เร็วที่สุด สมองจึงสั่งการให้เกิดกระบวนการที่ชื่อว่าการขยายตัวของหลอดเลือด หรือ vasodilation ครับ กล้ามเนื้อเรียบที่อยู่รอบผนังหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดฝอยเล็กๆ บริเวณใบหน้า ลำคอ และส่วนบนของร่างกาย จะได้รับการสั่งการให้คลายตัว เมื่อมันคลายตัว หลอดเลือดก็จะขยายกว้างขึ้น ทำให้เลือดจำนวนมากสามารถไหลจากใจกลางร่างกาย มาสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็ว ลองนึกภาพเหมือนการเปิดช่องจราจรจาก สอง เลน เป็น แปด เลน เพื่อระบายรถออกจากเมืองโดยเร็วที่สุดครับ เมื่อเลือดที่อมความร้อนมาอยู่ใกล้ผิวหนังมากขึ้น มันก็จะสามารถแผ่รังสีความร้อนออกสู่อากาศภายนอกได้ง่ายขึ้น ผลลัพธ์ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าได้ จากการที่เลือดจำนวนมากมักคั่งอยู่ใต้ผิวหนังก็คือ ใบหน้าและผิวหนังที่แดงก่ำนั่นเอง แต่แค่นั้นยังไม่พอ สมองยังมีระบบระบายความร้อนสำรองที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้น นั่นก็คือเหงื่อ สมองจะส่งสัญญาณไปกระตุ้นต่อมเหงื่อทั่วร่างกายให้เริ่มทำงาน ผลิตของเหลวออกมาเคลือบบนผิวหนังของเรา เมื่อเหงื่อสัมผัสกับอากาศ มันจะเกิดการระเหย ซึ่งกระบวนการระเหยนี้จำเป็นต้องใช้พลังงานความร้อนจำนวนมาก มันจึงดึงเอาความร้อนจากผิวหนังของเราออกไปด้วยทำให้อุณหภูมิของร่างกายลดลงอย่างรวดเร็ว นี่คือระบบรับอากาศตามธรรมชาติที่ดีที่สุดของมนุษย์ เราจึงเริ่มรู้สึกร้อนบุบวาบและเหงื่อแตกพลั่ก ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการตอบสนองต่อสัญญาณไฟไหม้ปลอมๆจากพริกเม็ดเล็กๆเท่านั้นเอง ทีนี้มาถึงอาการที่น่ารำคาญใจที่สุดสำหรับหลายคนนั่นก็คือน้ำมูกและน้ำตาไหล กลไกนี้เกิดจากสมองตีความเจ้าสารแคปไซซินว่าเป็นสารพิษ หรือสิ่งแปลกปลอมที่ก่อความระคายเคืองที่ต้องกำจัดทิ้งโดยด่วนที่สุด ร่างกายของเรามีระบบป้องกันด่านหน้าอยู่แล้วสำหรับเรื่องแบบนี้ นั่นคือเยื่อบุเมือก ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อชุ่มชื้นที่บุอยู่ตามช่องต่างของร่างกาย เช่นในโพรงจมูก ไซนัส และทางเดินหายใจ เมื่อสมองได้รับสัญญาณว่ามีผู้บุกรุกเข้ามา มันจะสั่งให้เยื่อบุเหล่านี้ทำงานล่วงเวลาทันทีครับ เยื่อบุในโพรงจมูกและไซนัสจะเร่งผลิตเมือกเหลวใส หรือที่เราเรียกว่าน้ำมูกออกมาในปริมาณมหาศาล เพื่อหวังว่าจะใช้ของเหลวนี้ชะล้าง ดักจับ และขับไล่แคปไซซินที่อาจจะปนเปื้อนอยู่ในอากาศที่เราหายใจเข้าไปให้หมด นี่คือที่มาของอาการน้ำมูกไหลไม่หยุด จนต้องหาทิชชู่มาเป็นเพื่อนตายข้างจานส้มตำนั่นเอง
ในทำนองเดียวกัน ต่อมน้ำตาหรือต่อม lacrimal glands ของเราก็ได้รับคำสั่งเดียวกัน ถึงแม้ว่าพริกจะไม่ได้กระเด็นเข้าตาเราเลยแม้แต่น้อย แต่สมองก็สั่งการแบบเหมารวมเพื่อป้องกันไว้ก่อน มันสั่งให้ต่อมน้ำตาผลิตน้ำตาออกมาเพื่อชะล้างดวงตาให้สะอาด ปกป้องดวงตาจากสารระคายเคืองที่อาจลอยอยู่ในอากาศรอบๆตัวเรา นี่จึงเป็นเหตุผลที่บางคนกินเผ็ดแล้วถึงกับน้ำตาไหลพรากได้เลยครับ มันคือระบบล้างบางของร่างกายที่ทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ไม่มีอยู่จริง มันน่าทึ่งนะครับ ที่แค่สารเคมีชนิดเดียวสามารถเข้ามาแฮกระบบปฏิบัติการของร่างกายเราได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ได้แค่หลอก แต่ยังสั่งให้กลไกการป้องกันตัวที่ซับซ้อนที่สุดของเราทำงานพร้อมกันในคราวเดียว ทั้งระบบระบายความร้อน และระบบกำจัดสิ่งแปลกปลอม ทั้งหมดนี้คือบทละครฉากใหญ่ที่ร่างกายของเราแสดงออกมาเพื่อตอบสนองต่อพริกเพียงคำเดียว แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ มันยังมีคำถามที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นซ่อนอยู่ นั่นก็คือ ในเมื่อความเผ็ดคือความเจ็บปวด คือสัญญาณเตือนภัย คือการที่ร่างกายเข้าสู่ภาวะฉุกเฉิน แล้วทำไม ทำไมมนุษย์เราถึงยังชอบกินเผ็ดล่ะครับ ทำไมเราถึงยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อความเจ็บปวดนี้มาใส่ปากตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า แถมบางคนยังเสพติดมันอีกด้วย คำตอบของคำถามนี้ก็ซ่อนอยู่ในกลไกการเอาตัวรอดของสมองเราอีกเช่นเคยครับ เมื่อสมองรับรู้ถึงสัญญาณความเจ็บปวดที่ถูกส่งมาจากตัวรับ ที อาร์ วี พี วัน อย่างต่อเนื่อง มันไม่ได้แค่นั่งเฉยๆ ปล่อยให้ร่างกายเจ็บปวดนะครับ มันพยายามจะหาทางบรรเทาความเจ็บปวดนั้นด้วย และอาวุธลับที่สมองนำออกมาใช้ก็คือสารเคมีในกลุ่มที่เรียกว่าเอนดอร์ฟินครับ เอนโดรฟินมักจะถูกเรียกว่าสารแห่งความสุข แต่นิยามที่ถูกต้องกว่าคือมันเป็นมอร์ฟีนตามธรรมชาติของร่างกายเราครับ มันคือสารสื่อประสาทในกลุ่มโอปิออยด์ที่ร่างกายผลิตขึ้นมาเอง เพื่อยับยั้งสัญญาณความเจ็บปวดไม่ให้ส่งไปถึงสมอง เมื่อเรากินเผ็ด ร่างกายเจ็บปวด สมองจึงหลั่งเอนโดรฟินออกมาเพื่อระงับความเจ็บปวดนั้น แต่ผลข้างเคียงของการหลั่งเอนโดรฟินก็คือมันทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเคลิ้มเคลิ้มเป็นสุข หรือที่บางคนเรียกว่าอาการเมาพริกหรือ chili high นั่นเอง ปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่า benign masochism หรือแปลเป็นไทยได้ว่า การมีความสุขจากความเจ็บปวดที่ไม่เป็นอันตราย มันคือการที่เราสนุกกับการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะอันตราย แต่ลึกๆแล้วเรารู้ว่ามันปลอดภัย เหมือนกับนั่งรถไฟเหาะตีลังกา การดูหนังผี หรือการเล่นกีฬาผาดโผน เราได้รับความตื่นเต้นจากการที่ร่างกายเข้าสู่โหมดสู้หรือหนี แต่ก็ได้รับความสุขจากสารเคมีที่หลั่งออกมาเพื่อตอบสนองต่อมันด้วย นี่คือเหตุผลที่ความเผ็ดสามารถเสพติดได้ เราไม่ได้เสพติดความเจ็บปวด แต่เราเสพติดความรู้สึกดีที่ตามมาหลังจากนั้น ถ้ามองในมุมของวิวัฒนาการของพืช เจ้าสารแคปไซซินนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อมนุษย์นะครับ แต่มันคือสุดยอดอาวุธป้องกันตัวของต้นพริกเลยทีเดียว มันวิวัฒนาขึ้นมาเพื่อขับไล่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยมือไม่ให้มากินผลของมัน เพราะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยมือมีเท้ากำจะบดขยี้เมล็ดจนเสียหาย แต่ในทางกลับกัน นกกลับไม่มีตัวรับ ที อาร์ วี พี วัน ที่ตอบสนองต่อแคปไซซิน นกจึงสามารถกินพริกได้โดยไม่รู้สึกเผ็ดเลยแม้แต่น้อย และเมื่อนกกินเข้าไปแล้วบินไปที่อื่น มันก็จะขับถ่ายเมล็ดพริกที่สมบูรณ์ออกมา ซึ่งเป็นการช่วยแพร่พันธุ์ชั้นยอดให้กับต้นพริกนั่นเองครับ มนุษย์เราเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยมือสายพันธุ์เดียวที่เอาชนะกลไกป้องกันตัวนี้ได้ และยังเปลี่ยนมันเป็นเป็นศาสตร์แห่งความอร่อยไปเสียอีกด้วย ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณนั่งซดต้มยำชามโปรดแล้ว เหงื่อเริ่มแตก น้ำมูกเริ่มไหล ลองหยุดสักนิด แล้วมองมันในมุมใหม่ดูนะครับ นั่นไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวอันซับซ้อนที่เกิดขึ้นภายในร่างกายคุณ มันคือการต่อสู้กันระหว่างสารเคมีในพืช กับระบบประสาทของมนุษย์ คือการแสดงละครฉากใหญ่ของสมองที่โดนหลอก คือกลไกการเอาตัวรอดที่ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ และจิตวิทยาอันน่าทึ่งที่ทำให้เราโหยหาความเจ็บปวดเพื่อแลกมากับความสุข มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเรา มีประสบการณ์อื่นอีกบ้างไหม ที่ความรู้สึกของเราอาจกำลังหลอกเราอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว ความสัมพันธ์ของเราต่อความเป็นจริง ความสุข และความเจ็บปวด บางทีมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจมาตลอดก็เป็นได้ ขอบคุณที่ฟังจนจบ หวังว่าคุณจะได้คำถามใหม่กลับไป ถ้าคุณมีคำถามค้างคาหรืออยากเล่าให้เราฟังว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แวะมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์ กดติดตามหรือแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะชอบมันเหมือนกัน เพราะบางครั้งแค่เศษเสี้ยวเล็ก ๆ ของความคิด ก็อาจเปลี่ยนมุมมองทั้งจักรวาลได้ และพบกันใหม่กับเรื่องราวอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณโดยไม่รู้ตัว